เรื่องวิญญาณใส่บาตร พิมพรเล่าประสบการณ์ขนหัวลุกเมื่อเห็นวิญญาณใส่บาตร ตั้งแต่เด็กๆมาแล้วที่ดิฉันได้ฟังเรื่องผีมากมายนับไม่ถ้วน บางเรื่องก็ชวนให้ฉุกคิดค่ะเช่นคนที่ขับรถชนคนตายแล้วบึ่งหนีวันดีคืนดีก็ได้กลิ่นศพในรถหรือเห็นใครมานั่งตัวแข็งทื่ออยู่ที่เบาะหลัง วิญญาณอาฆาตติดตามทวงหนี้ชีวิตจนตกใจขับรถพุ่งออกนอกถนนไปเลย ยิ่งคนที่ฆ่าเขาตายยิ่งน่าขนลุกนะคะ ลองนึกดูสิถึงจะรอดตัวจากมือกฎหมายไปได้แต่เขาจะต้องนึกถึงหน้าตาของคนที่ตัวฆ่าอยู่ตลอด ในตาที่เจ็บปวดโกรธเกรี้ยวติดตามจ้องมองอย่างไม่ลดละไม่ว่าตื่นหรือหลับ ถ้าเกิดมาโผล่ที่หน้าต่างหรือเคาะประตูเรียก มองเห็นเต็มตาจะตกใจปานใด วันดีคืนดีอาจจะนอนรออยู่บนเตียงก็ได้ สยองค่ะ ดิฉันเองเคยพบผีมาแล้วแต่ก็ไม่เหมือนกับเรื่องผีที่เคยฟังมาก่อนเลย ขอยืนยันว่าเป็นประสบการณ์ที่แปลกประหลาดที่สุดในชีวิตก็แล้วกัน สมัยเด็กๆดิฉันอยู่เทเวศซอย1กับป้าขวัญพี่สาวของพ่อตอนเช้าๆจะตื่นพร้อมป้าไปใส่บาตรที่หน้าบ้านเป็นประจำ พระจากวัดนรนาถจะเดินอุ้มบาตรช้าๆเข้าซอยมาชาวบ้านก็ตั้งโต๊ะวางของใส่บาตรบ้างถือขันข้าวและถุงแกงหรือผัดบ้าง ถ้าใส่บาตรพระรูปเดียว ป้าขวัญต้องตั้งโต๊ะเพราะใส่บาตรพระวันละ3รูปคุณยายนวลบ้านเยื้องๆกันจะใส่บาตรพระรูปเดียวส่วนมากมักจะเป็นหลวงตาชื่นจนคนแถวนั้นพูดกันล้อๆว่าเป็นพระขาประจำ พอหลวงตาชื่นรับบาตรจากคุณยายนวลและให้ศีลให้พรเรียบร้อยแล้ว จึงข้ามถนนมาทางบ้านเรา คุณยายนวลอายุราว70ปีรูปร่างแบบบางผมสีขาวเกล้ามวยไว้เรียบร้อยสวมเสื้อแพรแขนสั้นสีอ่อนนุ่งซิ่นสีเข้มหน้าตาผ่องใสใจดีใช้ชีวิตบั้นปลายอยู่กับลูกหลานอย่างมีความสุข คุณยายจะยิ้มให้ดิฉันทุกเช้าบางวันรอพระก็ทักทายกับป้าขวัญ วันหนึ่งก็ได้ข่าวร้ายคุณยายนวลเป็นลมหมดสติในบ้านลูกหลานรีบนำส่งวชิรพยาบาลแต่พอไปถึงคุณยายก็สิ้นใจอย่างสงบ คุณยายนวลเป็นคนดี ป้าขวัญบอกดิฉันเสียงเศร้าๆวันไปฟังสวดศพที่วัดมกุฏ ทำแต่บุญกุศลมาตลอดชีวิตป้าคิดว่าแกต้องไปสู่สุคติแน่นอน ไปสวรรค์ใช่ไหมคะ ดิฉันเอียงคอถามป้าขวัญก็พยักหน้ายิ้มยิ้มแทนคำตอบดิฉันมองไปที่รูปถ่ายคุณยายนวลที่ตั้งอยู่หน้าโลง ดูเหมือนในตาคู่นั้นจะจ้องมองดิฉันตลอดเวลา ปากบางๆติดรอยยิ้มก็ดูจะกว้างขวางขึ้นกว่าเดิม น่าแปลกที่ดิฉันไม่รู้สึกกลัวแม้แต่นิดเดียว อาจจะเป็นเพราะเราพบกันยิ้มให้กันแทบทุกเช้าก็เป็นได้นะคะ วันรุ่งขึ้นเราสองคนป้าหลานก็ออกไปใส่บาตรตามเคย ดิฉันมองไปที่บ้านคุณยายนวลด้วยความเคยชิน เห็นแต่ประตูปิดเงียบไม่มีร่างเล็กบางของคุณยายมายืนอุ้มขันเงินรอใส่บาตร บางทีก็ส่งยิ้มมาให้ดิฉัน คิดแล้วใจหายไม่น้อยแอแล้วก็พลอยเกลียดความตายมากๆเลยค่ะ และแล้ว หลวงตาชื่นเดินนำหน้าพระรูปอื่นๆเข้าซอยมาท่ามกลางแสงแดดอบอุ่นของยามเช้า ป้าขวัญขยับตัวเพื่อจะใส่บาตรตามความเคยชิน ดิฉันก็ยืนข้างๆอย่างเตรียมพร้อม ก่อนจะย่นคิ้วประหลาดใจ ภาพที่เห็นคือหลวงตาชื่นยืนเปิดฝาบาตรก้มหน้านิดๆอยู่หน้าบ้านคุณยายนวลนั่นเองทั้งๆที่ไม่มีร่างของคุณยายอยู่ที่นั่น แถมประตูรั้วก็ปิดสนิทดิฉันสะกิดแขนป้าขวัญด้วยความสงสัย แต่โดนดุเสียงแหบเครือว่าเงียบนะ หลวงตาชื่นข้ามถนนมาที่บ้านเราแล้ว ป้าขวัญตักข้าวใส่บาตรด้วยมือสั่นนิดๆดิฉันใส่ถุงผัดพริกขิงและขนมถ้วยฟู เสียงป้าขวัญสั่นเครือถามว่าหลวงตาแวะรับบาตรที่บ้านคุณยายนวลด้วยหรือคะ เจริญพรถูกแล้วโยม หลวงตาตอบเสียงอ่อนโยน อีก2 วันก็จะเผาคุณโยมนวลแล้วใช่ไหม เจริญพร หลวงตาชื่นออกเดินโปรดสัตว์ต่อไป ดิฉันได้ยินเสียงป้าขวัญครางเบาๆอยู่ในลำคอมองเห็นร่างแบบบางของคุณยายนวลยืนอยู่ที่นั่น หลิ่วตายิ้มให้ดิฉันนิดๆคล้ายจะยั่วเย้าก่อนจะหมุนตัวกลับเดินช้าๆหายลับไป ขอให้ขึ้นสวรรค์เร็วๆนะคะคุณยาย เรื่องราวก็จบลง ขอบคุณที่รับชมรับฟัง